โห ดูคนอื่นสิ ถ่ายรูปกับน้องหมา น้องหมาหันมายิ้มด้วย โอ้ นี่ ตัวนี้ เฮ้ย น่ารัก ดูสิอ่าบ้านเรามีหมาไซบีเรียนกับลาบราดอร์นี่นะ ถ้าเราถ่ายต้องออกมาเป็นอย่างนี้แน่นอน น้องหมาพี่บ๊อกมานี่มานี่มานี่ขอถ่ายรูปลงโซเชียลหน่อย มา นี่ หันมา ดูกล้อง ดูดู ดูกล้อง เอ้ยดูกล้อง ดูกล้อง โอ้ยถ่ายยากจริงๆ ไม่เห็นจะเหมือนในนู้นที่เขาถ่ายได้เลยเนี่ย ไม่ถ่ายแล้ว อืม ซื้อหนังสือมา น่าอ่านมากเลย อ่านให้จบเล่มดีกว่า โอเค โอ้ หนังสือเรื่องนี้สนุกจังเลย อ้าว จบแล้วเหรอเนี่ย อืม สุดยอดมากเลย เป็นหนังของ เจ เค Rowling ด้วย โอ้ไปหาอีกเล่มมาอ่านต่อดีกว่า หนังสือน่าอ่านจังเลยของ เจ เค Rowling ด้วย ผู้แต่งแฮร์รี่พอตเตอร์ อ่า อืม โอ้องุ่น ลูกสวยงามมากเลยอ่ะคงจะหวานชื่นใจแน่ๆ อืมอือหือ ละมุนลิ้นมากเลยอ่ะ แบบนี้กินทั้งพวงก็ได้ อืม องุ่นพวงใหญ่ น่ากินจังเลย ลองดูลูกนี้สิ แดงสดชื่น เฮ้ยเฮ้ยมางองงแงงเลยอ่ะ มันเปรี้ยวมาก อันนี้เปรี้ยว อันนี้น่าจะดีขึ้น มันฝาดมากเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้ว โอ้ ของออนไลน์ที่เราสั่งมาแล้ว สั่งชุดไอรอนแมนใส่ไปงานที่โรงเรียนนี่นะ ลองดูสิ ใส่ได้ไหม โอ้ สุดยอด อืม ไอรอนแมนพอดีกับตัวเราเลย <laughs> แบบนี้ไปโรงเรียนสาวกรี๊ดแน่นอนเฮ้ย ของออนไลน์ที่เราสั่งส่งมาถึงแล้ว ชุดไอรอนแมนจะไปงานเลี้ยงรุ่นที่โรงเรียนเก่า ว้าว ชุดไอรอนแมน โอ้โห เฮ้ยทำไมตัวเท่านี้อ่ะ นี่มันของเด็กนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่ามันอาจจะยืดได้ลองใส่แขนไปดูอ้าวอ้าว แค่แขนก็ยังใส่ไม่ได้เฮ้ยแล้วแบบนี้จะใส่ไปงานได้ไงเล่าโธ่ ไม่น่าสั่งของออนไลน์เลย เฮ้ ที่รักเฮ้ย
อ้าวว่าไงจ๊ะที่รัก
โทรศัพท์ผมเก่าแล้วอ่ะ ขอเงินไปซื้อโทรศัพท์ใหม่หน่อยได้ไหม
อืมเครื่องนี้เหรอ
ใช่
เออจริงด้วยมันเก่าจริงด้วยได้ได้ได้เอาบัตรเครดิตไปเลยจ้ะที่รักนี่จ้ะ
โอ้โหสุดยอดมากบัตรเครดิต
ใช่แล้ว
แบบนี้สิภรรยาที่ดี
จ้า
ซื้อโทรศัพท์ใหม่ ในที่สุดก็ได้ซื้อ iPhone ตัวใหม่ล่าสุด iPhone เจ็ด ไม่มีประโยชน์แล้ว สงสารเจ้าบอกจริงอ่ะบอกฉันให้แกโทรศัพท์เอาไปเล่น อ่ะเอาไปเออ
อืม
โอ้ยที่รัก
ว่าไงจ๊ะ
โทรศัพท์ผมเก่ามากเลยอ่ะมันเป็น iPhone เจ็ด ตั้ง สามสี่ ปีที่แล้วขอตังค์ไปซื้อใหม่หน่อยสิ
ไหนดูสิมันก็ยังใช้ได้อยู่อ่ะ
แต่มันเก่าอ่ะ
อ๋อได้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  อ่ะ
ยี่สิบจะซื้อ iPhone ได้ไงเนี่ย
ไม่ต้องซื้อหรอก iPhone อ่ะซื้อไอติมกินก็พอ เศรษฐกิจยิ่งไม่ดีอยู่ไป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 
จาก iPhone เหลือแค่ไอติม อืมจะถึงงานเลี้ยงรุ่นอยู่แล้วเสื้อคอสเพลย์ที่เราสั่งมาหรือยังเนี่ย
รับพัสดุด้วยค่ะ
ฮะนั่นไงมาแล้ว โอเค แกะตรงนี้แล้วกัน บอกอย่ายุ่งนี่ชุดของฉัน ว้าวนี่ใส่ไปงานคอสเพลย์อ่า ไหนลองใส่ดูสิ อือหือ สุดยอด พอดีตัวเลยโอ้โห ชุดกัปตันอเมริกาการสั่งของออนไลน์นี่มันเท่จริงจ้าเช้าอยู่ไหน เสื้อคอสเพลย์ที่เราสั่งมาหรือยังเนี่ย
รับพัสดุด้วยค่ะ
นั่นไงมาแล้ว ชุดมาแล้วได้ใส่ไปคอสเพลย์แน่ๆงานนี้อ่าเปิดดูสิโอ้กัปตันอเมริกาเอ๊ะผ้ามันน้อยๆจังเลย เฮ้ย เดี๋ยว ตัวเท่านี้จะใส่ยังไงล่ะเนี่ย นี่มันชุดของเด็ก เฮ้ย งานจะเริ่มอีกสองวันนี่จะไปหาชุดที่ไหนเนี่ย โอ้ ของจีน อืมถ้าเราไว้ผมยาวแล้วก็คงจะหล่อเหมือนนายแบบพม่าคนนั้นแน่ๆ <laughs> ผมยาวสมใจแล้ว แต่คันมากเลย โอ้ยหลังแคก็เป็นแถมดูแลยาก ผมก็หยิกไม่เห็นเหมือนนายแบบพม่าคนนั้นเลยเนี่ย เวลาจะใส่หมวกกันน็อกเฮ้ยก็ใส่ยาก ใส่ก็ไม่เข้า เฮ้ย เมื่อยเหลือเกินนะ แล้วง่วงมากด้วย ถ้าเรานอนหลับตรงนี้แล้วก็คงเหมือนพระเอกซีรีส์เกาหลีแน่ๆหลับยังรอ หลับก่อนดีกว่า หลับก็รอเฮ้ยซีรีส์เกาหลีต้องเป็นเธอเนาะ เหนื่อยเหลือเกิน ง่วงนอนจริงๆเลย ถ้าเราหลับตรงนี้แล้วก็ มันคงจะเท่เหมือนในหนังเกาหลีแน่นอน อ๋อนอนแล้ว ยำยำ ในที่สุดกล่องสุ่มตักละห้าร้อยที่เราสั่งไปได้มาสักที เห็นก็บอกว่าได้แต่ของใหญ่ๆ ไหนดูสิ เปิดดู อืม ว้าว นี่ ได้ทอง โอ้โหห้าร้อยบาทแต่ได้ทองสามบาท นี่มันเกือบแสนเลยนะเนี่ย แล้วนี่ โอ้โห ไอโฟน สุดยอดมาก ทองกับ ไอโฟน ว่าคุ้มแล้ว ยังมี นี่ แม็กบุ๊กด้วย ว้าว สุดยอด วันก่อนสั่งกล่องสุ่มตักละห้าร้อยไป ต้องได้ของดีๆ คุ้มๆแน่เลย เพราะหลายคนรีวิวมาอย่างนั้น มาดูกันเลย นี่ นี่ เอ้า เฮ้ย แล้วทำไมได้อะไรเนี่ย สกอตไบรท์ อาจจะมีทองก็ได้ เฮ้ย ฝอยขัดหม้อ น้ำยาล้างจาน อันไหนล่ะทอง ไม่มี หมดแล้วห้าร้อยบาท ได้แค่เนี้ย ไม่เหมือนกับสิ่งที่คิดไว้เลย เจ็ดเจ็ดวันนี้เขามีของลดราคาเยอะเลย เฮ้ย สไปเดอร์แมนตัวใหญ่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองเหรอเนี่ย โอ้จัดโปรอยู่ต้องรีบรีบสั่ง อืมอ่าโอเค
A few moments later.
โอ้สไปเดอร์แมนสามร้อยเก้าสิบเก้าบาททำเลือบมือเลิฟเลิฟได้ด้วย ขยับเอวได้ด้วย โอ้โห ตัวใหญ่มาก ดูสิ วันนี้โปรโมชั่นเจ็ดเจ็ดมีอะไรลดราคาบ้างเนี่ย เฮ้ย นี่มันสไปเดอร์แมนตัวใหญ่นะเขาบอกว่าตัวเท่านี้แต่ราคามันสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองนะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ต้องรีบสั่งแล้ว มีสองตัวเอง อื มเฮ้ย นี่ไง มาส่งแล้ว เปิดดูดีกว่า สไปเดอร์แมนโอ้ เฮ้ยสไปเดอร์แมนทำไมมันตัวเล็กล่ะเนี่ย เฮ้ย ไม่เหมือนกับสิ่งที่คิดไว้เลยทำอะไรได้บ้างเนี่ย ขยับแขน ขยับแขน ขยับขา นั่งลง คิดไปแล้วเชียวสามร้อยกว่าบาท มันจะได้ตัวใหญ่เท่านี้ได้ไงโธ่ไม่น่าโดนหลอกเลย ตอนเนี้ยหนังเรื่อง Jurassic World เพิ่งเข้าโรง สั่งไดโนเสาร์ดีกว่า อยากได้อยู่พอดีเลย อืมเขาบอกว่าตัวใหญ่เป็นเมตรเลยอะลดราคาอยู่เก้าร้อยบาทเอง สั่งมา นี่ <laughs> ว้าว ตัวใหญ่จริงๆด้วย เปิดท้องได้ด้วยนะเนี่ย โอ้โห ดูสิโอ้ยเก้าร้อยบาท คุ้มมาก เก้าร้อยบาท จะมีจริงเหรอ สั่งมาดูสิ นี่ เราสั่งไดโนเสาร์จากออนไลน์ไปนี่ กล่องมันดูเล็กๆไปนะ อ๋อ แต่คาดว่าเดี๋ยวให้เราประกอบแน่เลย ไหนลองแกะดูสิ ไดโนเสาร์ฮะ ฮะทำไมตัวมันเท่านี้เนี่ย เฮ้ย โอ้เก้าร้อยกว่าบาท ว่าแล้วตัวเป็นเม็ดมันจะมีได้ไงเลยเนี่ย เปิดก็ไม่ได้ เอ้า แถมแขนยังหักอีก เฮ้ย ไม่เหมือนกับสิ่งที่คิดไว้เลยอ่ะ ความเป็นจริงที่โหดร้าย